สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของอีเวนต์5ปีใน part ที่2ครับก็ได้มาแล้วนะครับซึ่งอีเวนต์5ปีใน part ที่2นี้ก็มีอีเวนต์อะไรมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะครับแล้วก็มีแพ็คเติมตังค์ด้วย <laughs> มีแพ็คมาอีกแล้วซึ่ง กาชาครับกาชาของ5ปี part 2เนี่ยหรือกาชาของอูริวยูแกรมและก็บีนะครับจะมาพรุ่งนี้บ่าย2โมงนะครับพรุ่งนี้บ่าย2โมงนะครับต้องย้ำหน่อยเพราะบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นวันนี้ พรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้บ่าย2โมงนะครับซึ่งกาชานี่ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วว่าตัวละครไหนดีไม่ดีผมให้คะแนนเท่าไหร่ก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปรีวิวนั้นผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูนะ ซึ่งครั้งก่อนผมติดค้าง skill อาบิหรือ skill คุณสมบัติของอูริวกับไอ้เจ้ายูแกรมไว้ใช่ไหมวันนี้ก็จะมาบอกนะครับซึ่งของอูริวนั้น 100% แล้วแต่ของยูแกรมนั้นยังไม่ 100% ครับ โอเคเริ่มจากอูริวนะครับ skill อาบีครับหรือ skill คุณสมบัติของอูริวก็คือจะสะท้อน สถานะทุกอย่างกลับไปหาผู้ใช้และก็จะฮิวเลือดขึ้นด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่และว้าวมากๆครับสมมุติคุณโดน monster ครับยิงน้ำแข็งใส่มา ปกติถ้าโดนน้ำแข็งมาคุณจะแข็งใช่ไหมแต่อูริวครับจะสะท้อนน้ำแข็งนั้นกลับไปหาผู้ใช้ ทำให้ผู้ใช้ครับติดน้ำแข็งแทนอูริวคือใครก็ตามครับที่ยิงพวกสถานะมาที่อูริวอูริวจะไม่ติดแต่จะสะท้อนกลับไปหาผู้ใช้ จะสะท้อนแค่สถานะนะครับแค่สถานะนะแต่ damage นั้นอูริวยังโดนอยู่นะครับอย่างเช่นยิงไฟมา100 damage นะครับยิงไฟมา100 damage อูริวนั้นจะได้รับ damage เต็มๆเลย100แต่ไฟนั้นอูริวจะไม่ติดแต่ศัตรูนั้นที่ถูกยิงมานั้นจะติดแทนเข้าใจไหมครับศัตรูที่ยิงไฟมานั้นจะติดไฟแทนแต่ damage นั้นอูริวจะได้รับอยู่ซึ่งเป็นอาบิที่จะ สะท้อนสถานะทุกอย่างกลับไป ซึ่งมันว้าวมากๆและก็จะฮิวเลือดด้วยซึ่งอาฮิวเลือดนั้น ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะฮิวเลือดนั้นจะคิดคำนวณจากค่าอะไร แต่จะดูตัวอย่างนะโดนยิงมา50 damage 50ฮิวเลือดไป100ซึ่งไอ้ตรง100เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันฮิวเลือดตายตัวเลย100หรือฮิวเลือด2เท่าของ damage ที่ได้รับ ซึ่งถ้าฮิวเลือด2เท่าของ damage ที่ได้รับนั้นมันค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะ แต่อูริวก็เป็นตัวละครที่บางครับถึงมันจะมีการสะท้อนอาสถานะก็เหอะแต่มันก็บางนะครับซึ่งมีบางคนครับก็คิดว่าจะเอาอูริวนั้นไปลง PVP ดีหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่เหมาะอย่างยิ่งครับไม่เหมาะมากๆเลยครับเพราะอูริวนั้นมันเป็น คล้ายๆกับ carry มันคือ carry ครับมันไม่ใช่สายแท้งหรือสาย fighter มันคือ carry นะครับ ซึ่ง carry เนี่ยไปลงสู้ใน PVP เจอพวกสายแท้งหรือสายถึกเนี่ย ไม่รอดแน่ๆ ไม่รอดแน่ๆครับ ถึงมันจะมีการแบบว่าสะท้อนสถานะก็เหอะ แต่บางตัวเขาไม่ใช้สถานะไง บางตัวเขาไม่ใช้สถานะอูริวก็แพ้ง่ายๆครับ เพราะมันบาง ซึ่งอูริวนั้นเหมาะจะเอาไปลงด่านมากกว่าครับ แต่ก็ถึงมันจะสะท้อนสถานะกลับไปได้ก็เหอะ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะไปยืนแทงนะครับ สมมุติคุณเห็นว่าศัตรูนั้นยิงน้ำแข็งมา แล้วคุณไปยืนแท้งเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าเลยไม่คุ้ม เพื่อ damage มันแรงมากๆ เลือดคุณหมดหลอด หรือเหลือครึ่งหลอดไป มันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าโดนศัตรูยิงมา ยิงพวกไฟน้ำแข็งมา แนะนำกระโดดหลบดีกว่าครับ <laughs> อย่าไปยืนแท้งเลย ถึงมันจะสะท้อนกลับไปก็เหอะ แต่มันก็ได้รับ damage อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกระโดดหลบดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่มี RB ใหม่ที่ค่อนข้างจะว้าวมากๆ ในการสะท้อนสถานะกลับไปค่อนข้างจะว้าวโคตรๆครับ ต่อไปคือยูแกรม ยูแกรมนี่ RB ของมันนั้นยังไม่100%นะครับ ยังไม่100%นะครับ แต่ก็พอจะคาดเดาได้แล้วแหละ พอจะคาดเดาได้แล้ว ซึ่งก็จะมีเคาน์เตอร์กับไอ้เจ้าคงกระพันเนี่ยหรืออมตะ ซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยเห็นฝรั่งพูดกันว่าเคาน์เตอร์เนี่ยจะสะท้อน damage กลับไปประมาณ 20%ของ damage ทั้งหมด ก็สมมติตีมา100ก็เด้งกลับไป 20 ซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยผมคิดว่าก็ดีแหละ มันจะสะท้อนกลับไป ซึ่งยิ่ง damage แรงก็ยิ่งสะท้อนกลับไปแรง แต่ไอ้คงกระพันนี่แหละที่เป็นปัญหา ซึ่งคงกระพันเนี่ยก็คิดกันว่าน่าจะเป็นอมตะ คือไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตาย ซึ่งคำว่าไม่ตายเนี่ย คือยังไงตียังไงก็ไม่ตาย แต่ปัญหาก็คือมันจะกี่วิ มันจะไม่ตายกี่วิ เพราะสมมุติถ้ามันโผล่ออกมาแล้วมันไม่ตาย 30 วิ 20 วิ คือถ้า 20 วิขึ้นไปเนี่ย มันเข้าขั้นโกงเกินไป อ่ะสมมุติคุณเล่น PVP นะ คุณตีมันตาย ตีตายหมดแล้ว ทุกตัวตายแล้ว แต่มันไม่ตาย 30 วิตียังไงก็ไม่ตาย มันยืนแท้งกันอะ30 วิ แล้วมันก็สวนกลับมา คุณแพ้เลย อะไรอย่างนี้ก็ได้ คือ มันออกจะโกงไปหน่อยหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตายหรือคงกระพันเนี่ยนานเกินไป ซึ่งผมคิดว่านะ อยากจะให้ประมาณแค่ 10 วิหรือ 5 วิก็พอ เพราะถ้า 20 วิที่มันคงกระพันหรือไม่ตายเนี่ย มันก็จะเวอร์เกินไป อันนี้คือยังไม่100%นะครับ ยังไม่100%นะครับว่า RB ของไอ้เจ้ายูแกรมนั้นจะเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่า ยังไม่100%นะครับ แต่ RB ของไอ้เจ้าอูริวเนี่ย100%แล้วว่ามันจะสะท้อนสถานะกลับไป ค่อนข้างจะเป็น RB ที่แปลกและดีมากๆครับ โอเคต่อไปคืออีเวนต์นะครับอีเวนต์ด่านนะครับก็เป็นอีเวนต์เก็บคะแนน ซึ่งอีเวนต์เก็บคะแนนรอบนี้ก็ เก็บคะแนนครบ 600,000 ได้เพชร50 เม็ดเก็บคะแนนครบ2 ล้านได้ตั๋ว5ดาวฟรี1ตัวและเก็บคะแนนครบ3 ล้านก็ได้ไอ้เจ้า คัมภีร์ แบตใหญ่1อันนะครับ ซึ่งตัวละครที่คูณคะแนนในครั้งนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มีอุลิวสองร่างนะอุลิวสีแดงด้วยอุลิวสีเขียวด้วยตัวละครใหม่ด้วยแล้วก็เจ้าบีป้าอุนุฮนะในร่างคริสต์มาสแล้วก็ซิมบงซากุระดาบของเจ้าอาเบียคุยะแล้วก็ซุยฟงร่างชุดว่ายน้ำของปี 2018 มายูริคู่แล้วก็ยูแกรมแล้วก็เจ้าฮิเมจังร่างชุดว่ายน้ำของปี 2018 แล้วมั้งประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ครั้งนี้ผมน่าจะสบายนะครับเพราะผมมีเยอะเลยมีทั้งหมดก็คือ4ตัวเนี่ย ที่ตัวคูณเนี่ยนะ โอเคอีเวนต์ต่อไป อีเวนต์ต่อไปก็คือ อะไรเอ่ยเป็นด่านครับเป็นด่านเนื้อเรื่องนะครับด่านเนื้อเรื่องสงครามพันปีนะครับซึ่ง เป็น part ที่1นะครับสงครามพันปีใน part ที่1ก็จะมาในวันที่31เดือนนี้ถึง31มีนาปีหน้า เหรอ ยาวจังแฮะ <laughs> ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาจะแปลไทยให้คุณไปนั่งอ่านเนื้อเรื่องหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั้นจะแปลไม่ครบใช่ไหมจะมีบางเนื้อเรื่องที่ยังเป็นภาษาอังกฤษกันอยู่ซึ่งถ้า เป็นภาษาไทยก็ดีน้องๆจะได้อ่านได้นะครับเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะเนื้อเรื่องของพันปีนะครับแล้วก็จะมีพวกอาเลนจิพวกบิคุยะ drop กันด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้มี drop ไหมไอ้เจ้าอีเวนต์เก็บคะแนนเนี่ย อีเวนต์เก็บคะแนนมีอะไร drop ไหม อีเวนต์เก็บคะแนนก็มีอูริว drop นะครับเป็นอูริวสีส้มซึ่ง ลิงก์ของอูริวก็ดีนะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาเพิ่มขึ้น 16% ถ้าใครที่ขาดพวกลิงก์ในการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นก็เอาอูริวตัวละครฟรีนี้ไปลิงก์ได้นะครับเอาไปลิงก์ได้อยู่นะเพราะมันก็เพิ่มตั้ง 16% เนี่ยก็พอแก้ขัดได้นะครับ ต่อไปคือแพ็ค เติมตังค์แล้วมา ช่วงขายของ <laughs> แพ็คเติมตังค์ซึ่งแพ็คเนี้ยราคา 2,500 แน่นอน 100% แพงโคตรๆซึ่งในแพ็คนี้ก็จะมีเพชรทั้งหมดคือ 495 บวก 80 เม็ดและก็ตั๋ว 5 ดาว 1 ใบ ตั๋วเครื่องประดับ 5 ดาว 1 ใบครับซึ่งราคาก็แพงโคตรๆตั้ง 2,500 เนี่ยก็แพ็คนี้จะมาในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 16 นะครับเดือนหน้า ในแพ็คนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับตัวละครหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับซึ่งอัตราการออกของพวกนี้คือ 50-50 นะครับมีโอกาส 50% ในการออกพวก R6 ตัวละครนี้และก็อีก 50% อีก 50% ที่จะออกตัวละครนอกเหนือจากนี้หรือเกลือนะครับ <laughs> บอกเลยครับว่าถ้าซื้อแพ็คเนี้ยคุณก็ต้องลุ้นครับลุ้นว่าจะได้เกลือหรือไม่เกลือ ซึ่งตัวละครหน้าตู้หน้าตั๋วเนี่ยหน้าตั๋วของไอ้เจ้าแพ็คเนี้ย ตัวละครที่ผมคิดว่าถ้าได้มาแล้วมันค่อนข้างจะไม่คุ้มนะครับก็คือเจ้าโนโทล่า เพราะโนโทล่านั้นมันค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วแต่ถ้าให้คุ้มๆนะ ถ้าให้คุ้มที่สุดในแพ็คเนี้ยคือไอเซนครับไอเซนสีเขียวเนี่ยถ้าใครยังไม่มีโคตรคุ้มมากๆหรือไม่ก็พวก ลูเคียก็ได้ลูเคียหรือไม่ก็ตะลุงหนวดชมพูก็ได้ครับก็คุ้มอยู่นะแต่โนโทล่าเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับไม่ค่อยคุ้มเลยเพราะมันเก่าแล้ว ส่วนตั๋วเครื่องประดับ5ดาวก็มีประมาณนี้ซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันเลย 50% ที่จะออกพวกเครื่องประดับชั้นสูงและก็อีก 50% ที่จะออกพวกของเกลือ ซื้อแพ็ค 2,500 แล้วต้องมาลุ้นอีกว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ โคตร <laughs> โคตรโหดเกมเนี้ย แล้วก็ต่อไปคือแพ็ค250 ก็เป็นแพ็คเล็กนะครับแพ็คเล็กก็ประมาณ250นะครับก็ถูกลงมาหน่อยซึ่งแพ็คเล็กนี้ก็จะมีเพชร144บวก22แล้วก็ตั๋ว5ดาว1ใบแล้วก็โฮเคียวคุ R 3อันนะครับก็ ดูคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะครับเพราะมันแค่250เองซึ่งตัวละครในแพ็คนี้ก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับก็เหมือนกันเลยว่า 50% ที่จะออกพวกนี้และอีก 50% ที่จะออกเกลือนะครับซึ่งมันก็ 50-50 นะครับ ซึ่งตัวละครหน้าตู้พวกนี้ตัวละครที่ผมคิดว่าไม่คุ้มสุดแล้วก็คือไอ้เจ้าฮันนาทาโร่ ฮันนาทาโร่ดูไม่ค่อยคุ้มแฮะแต่นอกนั้นถือว่าเก่งนะครับยิ่งลูเคียเนี่ยลูเคียหรือไม่ก็ไอ้เจ้าตัวคู่เนี่ย คุ้มนะ ผมว่าในแพ็คเนี้ยตัวหน้าแพ็คเนี่ยลูเคียเนี่ยเจ๋งสุดแล้วลูเคียดูเก่งสุดนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะก็เป็นแพ็คราคา250กับ 2,500 นะครับราคาต่างกันเกิน 250 2,500 มีอะไรอีกไหม โอเคประมาณนี้ครับอีเวนต์ก็มีประมาณนี้เนาะก็มีแพ็คแล้วก็นี่ครับหอคอย เดี๋ยวหอคอยครับเซงไคมอนครับก็จะกลับมานะครับหอคอยเซงไคมอนจะกลับมาในวันที่5นี้ถึงวันที่25นะครับ5นี้ถึงวันที่25นะครับหอคอยเซงไคมอนก็จะกลับมาแล้ว ซึ่งหอคอยเซงไคมอนในรอบแรกเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยน้อยคนที่จะถึงชั้น50ได้ แต่รอบ2นะครับผมเชื่อเลยว่าหลายคนแหละผ่านได้ง่ายๆครับเพราะตัวละครเยอะแล้วใช่ไหมล่ะซึ่งหอคอยเซนไคมอนนั้นก็มี50ชั้นนะครับก็เป็นอีเวนท์ที่ต้องพึ่งตัวละครเยอะหน่อยเยอะมากๆไม่หน่อยแหละต้องพึ่งตัวละครเยอะมากๆนะครับถึงจะผ่านได้ก็อีเวนต์ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับติดตามคลิปนะสวัสดีครับ